พี่ผมอยากจะซื้อทองสักบาทครับ
อืม
พนักงานก็ออกมา
เอามาให้ดูฮะ
ออกมาปั๊บ
ให้เลือก
ยังไม่ทันส่งเพราะว่าคนมาซื้อในท่าทาง
อ่า
พี่ขอดูสร้อยหน่อย
อ่า
พิรุธ
อ่าเลิกลักละอ่ะ
แล้ว ก็ไม่ส่งให้
อ่า
พอไม่ส่งให้หมอนี่ทำไงแล้วป่ะ
อ่า
มันกระชากจากมือเลย
โอ้โห
ครึ่งเดียวมันก็เอา
หรอ หรอขาดเงี้ยเหรอ
ขาดแล้วขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หนีไปจับได้ไหมคุณผู้ชมว่าจับได้ไหม
โอ้ ได้
อ่ะแน่ใจนะ
ได้ยังไงต้องจับได้
ไม่คิดว่ามันจะหักมุมมั้งเหรอ
ชิงทองไงต้องจับได้สิ
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ผู้ชายคนนี้ทำทีจะไปซื้อสร้อยบาทหนึ่งนะครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไงแย่งยื้อแย่งแล้วยื้อแย่งแล้ว
นี่แหละพนักงานร้านทอง
เอามาดูหน่อยพี่ขอดูหน่อย
ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง มีการทำการซื้อขายก่อน
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
นี่แหละค่ะนี่ได้แล้วครับคุณผู้ชมโอ้พนักงานบอกว่ามีพิรุธน่ะแล้วก็เดินไปแบบว่านี่เลยนะสบายๆมอไซค์ติดเครื่องไว้ โอ้โห คุณผู้ชมมันเอาครึ่งเดียวไปครับขี่มอเตอร์ไซค์นั่นมันอะไรยามาฮ่าเขาบอกแดงดำหนีไปเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างทองแห่งหนึ่งในตลาดลำพูรานะครับตำบลลำพูราอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนี่เค้กอร่อยลำพูราเนี่ย
อ่าเออเออ
นะ9 โมงเช้าเมื่อวานนี้ครับหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.ห้วยยอดครับวิทยุสกัดจับนะครับไปเจอผู้ก่อเหตุขี่รถผ่านหน้าสภ.ห้วยยอดซะด้วยนะครับไปที่ร้านทองแห่งหนึ่งในตำบลเดียวกันเนี่ยคือจะเอาไอ้ส่วนที่กระชากได้ไปขายนะครับตำรวจก็ตามไปจับได้จริงๆน้ำแข็ง
อืม
เอ้าเห็นไหม
โอ้เธอเก่งจริงแล้วก็
เฮ้ยใน20 นาทีด้วย
สุดยอด20 นาทีนะยังไงสภ.ไหนที่จับไม่ค่อยได้ไปดูงานสภ.เนี่ยห้วยยอดนะผู้ก่อเหตุคือนายวิสรุตจันดวงอายุ31 ปีถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทองวิสรุตบอกที่ผมก่อเหตุอะผมไม่มีงานนะไม่มีเงินนะพี่ผมก็เลยไปเวียนดูพี่ผมขี่รถเวียนดูร้านอื่นคนเยอะร้านนี้แหละเหมาะที่สุด
อ๋อ
เราเล่นการพนันบ้างไหมการพนัน
ไม่ได้กับการพนันนะยาได้ไม่เหนื่อยยาครับ
ไหน มีเมียไหมนี่มีเมียไหม
ไม่ครับ
ไม่มี
ตึงปีได้วางเป็นได้ไหมหลวงหน้ามั้งไหม
ไม่ครับปีจะเนี่ยมาผมตามมาได้เลย
ไม่ว่าเจ้ามาเล่ก้อนไม้
มาเลยกันเลยไหม
มาเวียนเล่ก้อนไม้
เวียนเล่บ้างไหมไม่ครับ
แต่ร้านนู้นพันมาเลยไหม
ไม่ครับผู้ใหญ่เวียนเนี่ยได้
ตั้งใจมาร้านนี้
ครับ
มาคุยกับพี่โสพิญญาหน่อยพี่โสพิญญาปิยนาถอายุ49 ปีพนักงานร้านทองเล่าบอกว่า ตอนนั้นน่ะหนูก็เอะใจอยู่แล้วเพราะว่าผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกอ่ะ
ค่ะ
มีพิรุธ
แปลกๆ
เนี่ยครับมาจอดรถแล้วไม่ดับเครื่องเนี่ยหนูเห็นอยู่แล้วนี่นะพอเธอหยิบสร้อยดูก็เนี่ยพยายามจะขอไปลองใส่แต่เธอบอกไม่ได้หรอกไม่ปล่อยสร้อยในมือครับคนร้ายก็เลยกระชากขาดไปนะฮะแล้วก็ออกจากร้านขี่รถหนีไปตำรวจทำยังไงอ่ะตำรวจก็พิมพ์ครับ พิมพ์นายวิสรุตจันดวง enter
เป็นไง
เคยถูกจับข้อหายาเสพติดครับ
โอ้โห
เสพยาเสพติดแต่ครั้งนี้ตรวจไหมตรวจไม่เจอ ก็เลยอ่ะอย่างนั้นก็เอาวิ่งราวทรัพย์ไปนะครับส่วนร้านทองโอ้นี่ไงนี่ตำรวจสภ.ห้วยยอดในสุดยอดจริงๆร้านทองที่เกิดเหตุพบว่า2 ปีก่อนเคยถูกคนร้ายนะครับ
ค่ะ
บุกเข้ามาชิงแหวนทองน้ำหนัก2 สลึงแล้วแต่ตำรวจสภ.ห้วยยอดสามารถจับกุมคนร้า
อา
โอ้โ
ย
เนี่ย
ได้เวลาในรวดเร็วเหมือนกั
ห
โอ้โฮสุดยอดจริงห้วยยอด
น นี่เป็นไง นะ
ครับ
สภ.อะไรมันก่อนนะใต้เหมือนกันนะอยู่ไม่ไกลหรอกนะไปดูสภ.ห้วยยอดเขาทำงานยังไง <laughs>
ค่ะ